สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับของ Doublekill Phatbeet นะครับก็วันนี้อยู่กันกับเกม LINE Rangers นะครับผมโอเคครับตอนนี้สี่โมงตรงเป๊ะนะครับผมก็ ถือว่าวันนี้อัปเดตตรงเวลานะครับผม แต่ที่แรกเลื่อนจากบ่ายสองเลื่อนมาสี่โมงนะครับก็นั่งรอนะครับตอนนี้สี่โมงเป๊ะนะฮะเกมก็เข้าได้แล้วนะครับผม ซึ่งอ่า Ranger เดือนนี้เป็น Ranger ฉลอง 7 ปี LINE Rangers นะครับผมก็ ดูจากดีไซน์ดูจากชื่อนะจากชื่อ Ranger อ่ะน่าจะเป็นทีมแบบพวกคาสิโนรอยัลนะครับผม เป็นพวกแบบโป๊กเกอร์อย่างเงี้ยนะครับ มีโป๊กเกอร์มีนักมายากล นะครับ อ่ะแต่จะดูว่าเอ่อ Ranger แต่ละตัวจะ skill ดีไหมนะครับผมผมหวังกระแสงมืดนะครับไอตัวฟรีอาจจะไม่หวัง นะฮะ โอ้เราต้องมาเช็คแสงมืดไงนะครับ โอเค อ่านี่ครับผม ใช่เลยตัวใหม่ตัวใหม่นะไอเอมูนมูนนี่ตัวฟรีนะครับ มูนตัวฟรี อ่าเราได้ตั๋วกาชาด้วยนะครับผม เอ้เราได้ตั๋วฟ้าห้าใบด้วยนะครับตั๋วรุ้งสิบโอเคเทศกาลสองครบรอบ 7 ปีนะครับ อืม เอ่อมีกาชาของครบรอบ 7 ปี Ranger ที่เปิดตัวจนถึงปี สองพันยี่สิบ ยกเว้นท่าแสงท่ามืด collabo ก็คือทุกตัวใช่ป่ะใน สองพันยี่สิบ เปิดตัวทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อีกตู้หนึ่งจะเป็น Special Gacha Pick Up ได้แค่สองครั้งก็คือ จะสุ่มสองจากไอ้พวกเนี้ยนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สองในแปดนะครับผม เอ่อผมถามว่าผมเล็งอะไรจากตู้นี้นะผมเล็งบาวไฟกับจระเข้ถ้ามันออกนะเพราะว่าตัวอื่นมัน มันมีหมดแล้วอะนะครับผม ตัวอื่นผมได้หมดแล้วผม ไม่แคร์เท่าไหร่ละ ผมแค่หวัง หวังว่าตัวพวกนี้จะมีความพิเศษนะผมว่าแบบเอ้ยมันน่าเปิดนะอย่างเงี้ย ครับ อ่าแล้วก็แน่นอนครับผม ก็มีเพิ่มโอกาสเกียร์แต่ผมไม่เพิ่มเนาะดูทรงแล้วไม่น่าเพิ่มนะ น่าจะยังไม่เพิ่มใช่ป่ะ ผมอาจจะไม่เปิดมากนะโอเค อ๋อบาวเป็นท่าแสงโคนี่ท่ามืดนะครับ แซลลี่ไฟ มูนเป็นน้ำนะครับ โอเคโอเค โอ้ปรับ background ใหม่นะไม่มีไททันแล้วนะครับผมโอเค อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องไปเช็ค skill ตัวใหม่ก่อนนะครับ เออผมหวังกับแสงมืดอะนะไอตัวฟรีอาจจะไม่หวังมากผมหวังกับแสงมืดว่าจะมีอะไรที่แบบทำให้ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ยนะครับ มา เราจะเริ่มจากตัวฟรีก่อนนะครับเพราะว่าตัวฟรีเออหลายคนอาจจะไม่หวังมากแล้วนะครับมา เอ่อมูลตองเจ็ดนะครับเป็นสายว่องไวนะครับโอ้ไม่เร็วนะปกติตัวฟรีจะเป็นไหวพริบ <laughs> นะรอบนี้เป็นว่องไวนะเอ่อ buff โชคดีมีชัยไร้ธาตุงั้นงั้น นะ skill แรกเป็นระบำมายากลนะหมุนตัวในขณะที่โดนตัดตัวเพื่อสร้างผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวก เพิ่มอัตราติดที่ยี่สิบห้าเพิ่มค่าเสียหาย critical สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เบอร์ เบอร์ very เบอร์นะ เอ่อ skill สองเป็น damage รัวตาหลบหลีกเปลี่ยนท่าธาตุไฟ What the fuck โอ้ไม่น่าเปิดเลย ตัวนี้ไม่น่าเปิดเลยนะ ผมบอกว่าตัวฟรีผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับตัวตัวฟรีแล้วนะ แร่น้อยแต่ว่าดูจาก skill แล้วไม่ได้ใช้แน่ๆยังไงก็ไม่ได้ใช้แน่ๆนะครับโอเค อ่าแล้วถามว่าใช้ได้ไหมมัน มันถ้าใน พี พี จริงๆในสูงๆมันไม่มีใครใช้หรอแบบเนี้ยมันเป็นเอ่อ skill ที่มันไม่ได้ช่วยไอทีมอะจริงๆ ไม่ได้ช่วยนะครับ ให้เกรดนะผมให้เกรด C เลยนะครับ ผมให้แค่แค่ C พอนะครับโอเค ต่อไปอันนี้น่าจะเป็นเวทใช่เป็นเวทนะครับผมแซลลี่ดิเวอร์ปีศาจนะครับผม อ้าวเป็นเป็นบิน ไอ้ยาบินตัวแรกที่เป็นธาตุไฟครับผม โอ้ไอ้ยาไอ้ยา อืม ต่อต้านไฟนรกเป็นตัวตัวบินด้วยนะครับ เป็นอ่าแล้วก็เป็นบินตัวแรกที่เป็นไหวพริบนะ แต่ผมดูทรงนะถ้าเป็นบินไหวพริบอะหลักๆอะมันคงจะไม่เอาไว้ตีป้อมคงจะเอาไว้ไปไปป่วนมากกว่านะครับในในความคิดผมเพราะว่าถ้าจะตีป้อมจริงต้องเป็นพวกตัวบินที่เป็นว่องไวกับ กับแทงคุณคิดดูนะถ้าตัวบินเป็นไหวพริบมันจะตีป้อมแตกไง นะ ผมว่าเอาไปไว้ป่วนมากกว่านะครับ อ่าลูกเต๋าพิโรธนะครับอ่าลบ buff สองพันห้าร้อย damage ไม่ลดอมตะอืม แปลกดี ระบำปีศาจนะอัน buff ตัวเองนะผมเพิ่มความป้องกันลดอัตราหลบหลีกเพิ่มพลังชีวิต คือดูทรงแล้วผมว่าไอ ไอตัวบินแสงมืดผมว่ายังมีประโยชน์มากกว่าเนี่ย ผมผมบอกนะไอเอ็ดเวิร์ดยังมีเอ็ดเวิร์ดยังดูมีชั้นมีเชิงกว่าแซลลี่นะ นะ คือผม ถ้าได้มาผมไม่รู้เลยว่ามันจะ work เหรอนะ ตัวบินที่เป็นไหวพริบอ่ะมันจะ มันจะเจาะเข้ามันจะคือคือคงไม่ได้เน้นตีป้อมแบบที่ผมบอกอะนะครับ เอามาไว้ป่วนแต่ดูจาก skill ที่ป่วนแล้วอืม แม่ ไม่สุด มันไม่สุดเลยผม ผมเอ่อ ผมให้ B ลบเลย ไอไอตัวเจ็ดดาวผมให้ให้ C อันนี้ให้ B ลบนะครับผมไม่สุดครับ skill ยังไม่ยังไม่โดนใจผมเลยนะครับ อ่ะทีนี้ผมก็ต้องหวังกับแค่แสงมืดละว่าจะทำให้ผมแบบเฮ้ยน่าตื่นเต้นแค่ไหนนะครับ ผมจะดูจากบราวก่อนนะครับผม อ่าบราวเป็นแท้งนะครับผมเป็นแท้งนะ โอ้ย shit สองพัน what สองพัน สองพันเลยเหรอ เยอะไปปะเนี่ย สองพันสี่สิบ ไอ้ยา ดูจากระยะการยืนนี่แท้งแน่นอนนะครับผม แสงแท้งโอเค ผมไม่ได้ตกใจผมตกใจค่าแร่ โห ได้มานี่ถ้าเป็นสายฟรีลำบากนะแร่แบบเนี้ยแร่สองพันกว่าโห เล่นยากเนี้ย ตาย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  อ่ะเดี๋ยวมาอ่าน skill ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็เป็นโจมตีขั้นสุดท้ายแล้วก็เอ่อเพิ่ม cooldown นะครับ skill แรกเป็นเวทีลึกลับนะครับผมโจมตีศัตรูจากใจกลางเวทีลอยฟ้านะฮะยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู damage สี่พันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ knockback โอเคใช้ได้ ลดอมตะ knockback ถือว่าเป็นตัวที่หลายคนต้องการนะครับผม ไม่อย่างจอเข้อะนะ skill สองเป็นเอ่อ buff พวกนะครับผมเพิ่มเลือด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มต้านทักษะห้าสิบแล้วก็ heal นะครับ อืมก็เป็นแท้งดีๆแต่ คือแท้งดีนะแต่ผมกังวลเรื่องแร่มากอะแร่ของ แร่ของเขามันเยอะเกินมันเยอะมากนะนะครับ สองพันสี่สิบ นี่ถึงคุณจะเก็บสมบัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นี่คงเหลือแค่ สักพันเจ็ดอะ ใครเรียกพันเจ็ดทันวะผมผมถามจริงเหรอว้าว ตายตายตายอ่ะสุดท้ายอะ ผมว่าไหวพริบ โคนี่ไหวพริบแน่ๆ นั่นไงนะครับ อ่านักพนันมือโปรพันห้าโอ้โหแร่นี้ตายแล้ว แร่แบบนี้ผมไม่ได้มาผมไม่รู้จะใช้ไหวหรือเปล่านะโอ้โห ถ้าไม่มีรถแร่นี่งานเข้าเลยเนี่ย ต้องการกระดิ่ง ต้องการกระดิ่งคริสต์มาสด่วนเลย โจมตีขั้นสุดท้ายแล้วก็เอ่อตัดแร่นะครับ skill แรกน่าจะ buff แน่นอนนะครับผม เพิ่มพลังโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความแม่นยำสามสิบเพิ่มความแม่นยำทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืมก็ดีนะก็ดี เพื่อนแท้ของนักพนันอัญเชิญเพื่อนแท้ของโคนี่เพื่อโจมตีศัตรูลดอมตะศัตรู stun นะครับแล้วก็ อัญเชิญเครื่องซอสก็คือ คล้ายๆเหมือนไอ้ต้นไม้ที่คิงเสกหรือไอ้ที่ของลิงคาเสกครับต้นมะพร้าวพวกนั้นแหละมันเอาไว้กันพายุหิมะได้นะครับผม ลบอมตะอืมก็ skill ก็คล้ายๆของคัดมา skill สองนะครับผมทำให้ศัตรูชะงักด้วยนะ อืมก็ลบอมตะก็ ก็โอเคนะมีเพิ่ม เพิ่ม damage ด้วยนะ เพิ่มความแม่นอันนี้คงเอาไว้เน้น buff อะ ดูทรงแล้วเอ่อโคนี่ตัวนี้ ไม่ใช่ damage เอาไว้เน้นป่วนเน้นป่วนกับ buff เพื่อน นะครับโอเค เอ่อส่วนบาวเนี่ยคือเป็นแท้งเลยนะครับแท้งรถยืนชนข้างหน้าเลยนะครับผมแต่อาจจะติดตรงเรื่องแร่นะครับแร่อาจจะเยอะไปหน่อยนะครับผม อ่า เอออ่ะผมผมตัดเกรดนะนะ สี่ตัวนี้นะเอ่อที่ผมบอก C B ลบ B ลบ อันนี้ผมจะให้ ผมให้ A อ่ะ ผมจะให้ A ไม่ใช่ให้ A เพราะปัญหามันอยู่ที่ตรงแร่เนี่ยครับใครที่ไม่มีรถแร่นี่ผมบอกเลยตายห่าครับผมตายห่าแน่ๆคิดดูนะคุณใช้คุณต้องใช้แร่พันแปดเพื่อเรียกมันออกมาตัวหนึ่ง เหนื่อยแค่ไหน นะครับ จริงๆถ้าจะเน้นใส่รองเท้ารถแร่ก็ได้นะนะครับแล้วก็ช่องหน้าหาอะไรที่เป็นแบบพวกค้อนเร็วหนาเจ็ดดาวแล้วก็ใส่แร่ใส่เลือดสองช่องน่าจะได้อยู่นะครับ น่าช่วยได้ อันนี้ก็เป็นทาง buff ป่วนนะครับผมเป็น buff กับผมครับผมก็ให้เอ่อ แต่จากลบมีลบอมตะผมก็ให้ A นะครับ ประมาณให้ให้ผมให้ให้ประมาณ A เนี่ยเพราะเดี๋ยวจะลองดูอีกทีว่า ทางพวกหลีตำนานจะนั่นแค่ไหนนะผมจะคิดไงกับสองตัวนี้นะครับผมแต่คิดว่า น่าจะมานะครับแสงมืดน่าจะมาแน่ส่วนไอ้สองตัวนี้เหรอเบอร์ สองตัวนี้เหรอบอกลาโลกเลยนะไม่ไม่มีนะครับ ลาโลกได้เลยนะครับอ่ะ เอ่อเดี๋ยวไปดูกาชาก่อนนะครับ เรนเจอร์ใหม่เดือนมีนาเปิดตัวสิบชนิดนะครับ อืมส่วนครบรอบเจ็ดปีนะโอเค เดี๋ยวผมเก็บอันนี้ดีวะ สุ่มได้สองครั้ง ผมได้เก็บรอยี่สิบแล้วผมเปิดหาจระเข้ดี เอ้ คิดหนักกันเนี่ย อืม โอเคงั้นเดี๋ยวไปเก็บตั๋วก่อนเนาะนะ เก็บนี่ก่อนโอเค เอ่อตอนเนี้ยคือดูจาก ดูจากตอนนี้นะมันยังไม่เพิ่มโอกาส นะครับผม ผมยังไม่ไม่อยากจะเปิดมากเท่าไหร่นะเพราะมันยังไม่เพิ่มโอกาส และคือดูจาก skill นี่คือผม เอ้ย ดูจากอดีตหลักนะ ผมไม่รู้ผมจะเปิดอะไรอ่ะเมื่อผมไม่รู้จะหาอะไรคือถ้าได้แสงมืดมาก็ก็โอเค ก็ได้มีตัวชนนะถ้าได้แบบไอ้บาวมา ปัญหาใหญ่ๆคือต้องหาเกียร์รถแรกดีๆให้ แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้ว เพราะว่า ไม่ถึงจะไม่มีเปิดอมตะก็มีรถอมตะ knockback แล้วก็เพิ่มเลือดนะก็คือช่วยข้างหน้าได้เยอะ นะประมาณนี้ ครับส่วนนี้ก็เอาไว้ป่วนนะครับ buff ป่วนอยู่แล้ว โอเค อ่ะผมลอง อาจจะเปิดก็ได้ อาจจะเปิดโชว์แต่คงเปิดไม่มากนะครับ โอ้อืมห้าตัวไม่เร็วเนี่ยเทวีอาทีน่านะครับ ไม่เร็วไม่เร็ว อืมผมจะเปิดดีไหมเนี่ย เออผมจะเปิดดิผมจะเปิดอะไรดี เอ้ผมผมเก็บตัวหลุมไว้อีกอีกอีกคลิปหนึ่งได้ปะนะผมเก็บตัวหลุมไว้อีกคลิปหนึ่งดีกว่านะเอาเดี๋ยวเปิดทีเดียวเลยนะผมไหนๆก็ไหนๆละ โอเค ส่วนอันนี้ก็ คือดูจากทรงมันยังไม่เพิ่มโอกาสนะ ไม่รู้จะถ้าเปิดแล้วจะออกหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเปิดออกก็ดีนะ ถ้าเปิดแล้วแล้วออกมาก็น่าจะโอเคนะครับ อ่ะไม่ลองไม่รู้นะลองเปิดสักทีหนึ่งก็ได้ไหนๆก็ไหนละ ไหนมันก็มานี่ แต่มันยังไม่เพิ่มโอกาสอ่ะ ผมเคยเปิดอย่างนี้แล้วครั้งหนึ่งอ่ะตอนไอเดือนที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่อ่ะนะผมประมาณกรกฎาคมอย่างเงี้ยแล้วผมเปิดตอนมันยังไม่เพิ่มโอกาสคือเปิดตอนนี้เลยอ่ะ มันยังไม่บอกว่าเพิ่มโอกาสนะไม่ออกนะ ผมว่าคง เฮ้ยแม่เจ้าเอ้ยมาเลย คนที่เด็กประถม ก็ไอตัวนี้เคยออก ไอ ดี สองนะ ไอเดียได้ละนะครับโอเค คนนี้โอ้คนนี้สามตัวนะ สี่ซื้อรถเข็นกุ๊กไก่นะ ห้าบาวเด็กประถม หกมูอัปลักษณ์แล้วก็บ่าวหัวขโมยนะครับ โอเค เออได้มาก็ไม่ได้ใช้หรอกนะครับเพราะว่ามีบาวสิบสามนะ ได้มาก็ไม่ได้ใช้ อ่ะโอเค เดี๋ยวเปิดสักรอบแล้วกันนะครับ ไม่ จริงผมไม่หวังว่ะ ได้มา ดีอะเดือนนี้พอพอดู ผมดูทรงจากตัวฟรีก็ไม่น่าเปิด ได้มาขึ้นหิ้งแน่ๆดูทรงไม่ได้ใช้ เออได้แสงมือมาก็ถือว่ากำไรนะ แต่คงไม่ได้หรอกนะครับ เพราะเอ่อผมเขาเรียกว่าโปรหมดละเพราะเดือนที่ได้เอเลียนละ ครับเฮ้ย ออกว่ะนะ ออกตัวหนึ่งนะครับหมูนักมายากล ก็คงไม่ได้ใช้อะนะครับ สี่ ห้าหก เจ็ดเออ ได้มาตัวหนึ่งนะครับ โอเค อ่าใส่อาจจะได้รีวิวนะครับผม เฮ้ยผมจะรีวิวยังไงวะเนี่ย ดูทรงว่ามันมันไม่น่าปั้นเลยเนี่ย เออ คือเนื่องด้วยจากว่าความที่มันเป็นเป็นท่าน้ำนะครับผมและยิ่งจากว่าเดี๋ยวนี้ไอ Ranger ท่าไม้เก่งๆมันเกลื่อน พี วี พี เต็มหมดเลยเกมว่าจะยืนไม่ไหว นะ แต่ก็แต่ก็ดีอะได้มาก็เดี๋ยวคงปั้นโชว์นะครับ อ่ะ คงไม่มีอะไรนะครับสำหรับวันนี้นะผมก็ถือว่าเรามา survey นะครับว่า Ranger ของเดือนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผม ก็จากที่ผมดูนะ คงใช้ได้แค่แสงมืดนะครับผม ใช้ได้แค่แสงมืด แสงเอ่อบาวแสงเหมาะกับแท้งนะครับบอกแบบเอ่อไปยืนชนข้างหน้ามีโล่อมตะ knockback แล้วก็ buff เพื่อนแถวหน้า ส่วนโคนี่เอาไปเน้นพวก buff เพื่อนแล้วก็ป่วนนะผมไปไปป่วนโลโล่อมตะก็พอ โล่อมตะแล้วก็ไป มันเหมือนลิงคัตอะนะครับผมแนวคล้ายๆลิงคัตเนี่ยแต่ว่าลิงคัตเป็น debuff สอง skill ส่วนนี้มี buff เพื่อนนะครับ มีเพิ่มโจมตีเพิ่มมันก็น่าจะโอเคนะครับผมโอเคนะครับก็ เดี๋ยวคง อาจจะได้รีวิวนะ ผมอาจจะได้ได้รีวิวตัวนี้มั้งนะครับ อาจจะรีวิวนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่มาชมนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye ครับผม